สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมา เรียนเกี่ยวกับรำวงมาตรฐานนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ วันนี้เราจะทบทวนเพลงเดิมก็คือเพลง งามแสงเดือนนะคะ ต่อด้วยเพลงชาวไทย และสุดท้ายเพลงรำมาซิมารำค่ะ เดี๋ยวไปชมค่ะ เด็กๆตั้งใจทำตามนะคะ คุณครูขออนุญาตแนะนำวิทยากรก่อนนะคะ ผู้แสดงของเราค่ะ ท่านแรกค่ะ คุณครูทวีทรัพย์ค่ะ คุณครูราตรีค่ะ คุณครูวีรวรรณค่ะ คุณครูตาลค่ะ คุณครูนางค่ะ คุณครูบีค่ะ คุณครูปูเป้ค่ะ เด็กๆเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พร้อมนะคะ เตรียมตัวค่ะ เพลงแรกงามแสงเดือนนะคะ เด็กๆดูคุณครูโรงเรียนนนทรีนะคะ และเด็กๆทำตามนะคะ ตั้งวงค่ะ เพลงงามแสงเดือนนี่เป็นท่าสอดสร้อยมาลานะคะ ซึ่งเราเรียนไปแล้ว วันนี้ถือว่าทบทวนนะคะสำหรับเพลงนี้
งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย
เพลงที่สองนะคะ เพลงที่สองเป็นเพลงชาวไทยค่ะ
ชาวอุทัยเจ้าเอ๋ยก็อย่าละเลยในการทำหน้าที
ท่ารำชักแป้งผันหน้านะคะเด็กๆทำตามเลยค่่ะ
การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี
โอ้โหคุณครูบ้านนนทรีรำสวยมากค่ะ
้เพราะชาติเราได้เสร
หนูต้องตั้งใจีนะคะเห็นไหมคะคุณครูตั้งใจมาสอน
มี เอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาว ไทยเราเอ๋ยชาวไทยเจ้าเอ๋ยก็อย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ
เพลงที่ 3ค่ะเพลงสุดท้ายนะคะ
๋ ย
ชื่อเพลงว่ารำมาซิมารำ จังหวะที่ใช้รำก็คือจังหวะรำสายนะคะ
รำสิมารำเริงระบำกันให้สนุก
จังหวะนี้สนุกสนานนะคะ รำง่ายๆค่ะ
ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์
เล่นสนุกอย่างวัฒน
ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์
ธรรม ให้งามให้เรียบจึงจะคมคำ
ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ยรำสิมารำเริงระบำกันให้สนุก
รำสวยทุกคนเลยนะคะ ครูปูเป้ครูบีครูราตรีครูนางครูตาล
ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์
ครูวันครูซับ รำสวยมากค่ะ
ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม